Hi yo สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Ranger กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้มาเคาะในส่วนของดาวตกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะหลังจากที่ก็ ยังไงเดี๋ยวเห็นเพื่อนๆทุกคนอะไปเคาะกันนะ ก็กดไปตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าที่มันมานะครับผม อันนี้คือเพิ่งจะเป็นวันที่2หรือเปล่า <laughs> ที่ผมแบบเพิ่งมาเปิดนะครับผมเปิดช้ากว่าเพื่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็เปิดไปกันเนาะก็เห็นแบบ พากันได้ในส่วนของ ดาวตกก้อนสีรุ้งอ่ะเห็นแบบว่าส่วนใหญ่จะแบบเห็นแบบ1ก้อนเนาะได้กันเยอะนะครับผมแบบ1ก้อนน่าจะแบบว่าการันตีแบบแน่นอนเนาะน่าจะ1ก้อนต่อ ID หรือเปล่า นะก็ นั่นแหละนะครับผม <laughs> ก็น่าจะได้ลุ้นในส่วนของรางวัลใหญ่ด้วยนะครับผมนะรอบเนี้ยนะครับผมก็แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเห็นนะเพื่อนๆก็ได้ตั้ง เขาเรียกว่าอะไรได้แต่ในส่วนของรางวัลที่4เนาะเพราะว่ามันนับรางวัลที่4ด้วยนะครับผมรอบเนี้ยก็คือ ดาวตกก้อนสีรุ้งอ่ะนะครับผม มันนับเป็นรางวัลที่4ด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวผมดูดิผมยังไม่ได้เคาะเลยนะ ID นี้ ID หลักนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเคาะด้วยแล้วกันนะว่าลุ้นดูดีกว่าว่าจะได้ รางวัลที่1หรือเปล่ารางวัลใหญ่สุดนะครับผมหรือว่ารางวัลที่2หรือว่ารางวัลที่3นะอันนี้รางวัลที่4เป็นกบฮะกบเอา กบ hyper นะครับผม กบ hyper 1ตัวนะครับผมรางวัลที่4มันนับด้วยเนาะเป็น ในส่วนของดาวตกก้อนสีรุ้งนะครับผม นี่นะครับผมมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย อยู่ไกลจังนี่นะครับผมนี่ดาวตกก้อนสีรุ้ง เดี๋ยวเราก็จะ มาลุ้นเคาะเลยดีกว่านะ ว่าในแต่ละ ID ของผมเนี่ย จะได้รางวัลใหญ่บ้างหรือเปล่านะครับผม ส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆเนาะทุกคนเนี่ยเห็นแต่รางวัลที่4หมดเลยกบ hyper ล้วนๆนะครับผมรางวัลที่4นะนานๆที่จะเห็นคนบางคนเนาะได้รางวัลที่3ที่2อะไรแบบนี้นะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวไปทบเลยดีกว่านะครับผมจะทบแบบ ครั้งเดียวหมดเลยนะ ไปไอดีหลักของผมจะได้รางวัลใหญ่บ้างไหม ผมจะเปิดหมดเลยนะ วันนี้นะครับผมจะเปิดหมดทุก ID เลยนะครับผม ได้กบโอ้ยฮิตเคได้กบดำนะครับผมกบอัลตร้าเนี่ยได้มา6ตัวเลยถือว่าได้มาเยอะอยู่นะ ตัวกาชาก็ได้มา โอ้โห15ใบเหรอก็ถือว่าได้นะได้มีสิทธิ์ลุ้น ranger ได้อีกอยู่3รอบนะครับผมกด3รอบเนาะโอเคได้มาขนนกเพิ่มอีก20ขนนก โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ ได้รางวัลใหญ่บ้างหรือเปล่าปึ๊บโอ้โห โอเคนะครับผมเรียบร้อยได้รางวัลที่4นะครับผมนะในส่วนของ ดาวตกสีรุ้งนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมรางวัลใหญ่เนาะ ดาวตกสีรุ้งนะครับผม อ่ะก็ถือว่า อย่างน้อยก็ถือว่าดีนะตัวเกมก็ นะครับผมถือว่าให้ในส่วนของกำลังใจผู้เล่นหน่อย <laughs> นะครับผมเนาะอย่างน้อยก็ผมก็บอกแบบนี้แหละนะครับผมนะตั้งแต่รอบก่อนเนาะว่ามันอย่างน้อยมันก็น่าจะให้ สัก1ก้อน นะครับผมก้อนหนึ่งนะสำหรับ รางวัลใหญ่อะไรเงี้ยไอในส่วนของก้อนดาวตกสีรุ้งนะครับผมให้มาสักก้อนหนึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีแล้วที่แบบเราก็แบบเล่นทั้งวันอะไรเงี้ยเล่นแบบ ทุ่มเทเก็บอะไรแบบเยอะแยะอะไรแบบนี้เนาะรอบก่อน <laughs> ก็ดราม่ากันเยอะเลยนะครับผมนะมันไปกระจุกหนึ่งนะพวกรางวัลใหญ่ๆไปอยู่แบบพวก ID ที่เล่นน้อยไม่ได้เติมอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวไปเปิด ID ถัดไปดีกว่านะครับผม โอเคมาทุบดาวตกต่อ ID 2 เลยดีกว่านะครับผมก็ดูดิรางวัลใหญ่จะออกบ้างหรือเปล่านอกเหนือจากรางวัลที่4นะ <laughs> พวกกบ9ดาวก็ได้นะครับผมออกมาให้หน่อยก็ได้นะหรือจะเป็นรางวัลใหญ่เลยก็ได้นะ <laughs> ซึ่งจะดวงดีหรือเปล่าก็ต้องลุ้นดูแล้วกันนะครับผมนะ ID 2อ่ะจัดไปเลยผม กดไปเลยลุ้นดูดิจะออกหรือเปล่า อย่างน้อยก็มีการันตี1ลูกให้นะ โอเคเรียบร้อย1ลูกให้นะครับผมได้การันตีก็น่าจะเป็นชี้ชัดแล้วนะครับผมว่า ก็น่าจะได้ในส่วนของกบ hyper 1ตัวนะครับผมใช่ไหม รางวัลใหญ่รางวัลที่4อ่ะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะได้มา1ตัวก็เอาไว้เก็บแบบว่าปั้นในส่วนของแสงมืดได้อะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าก็โอเคนะดีกว่ารอบก่อนรอบก่อนคืออะไรก็ไม่รู้โผล่มาแบบนี้ทันทีเนาะแล้วก็ไม่มีก้อนสีรุ้งเลยนะครับผมแบบเขาเรียกว่าศูนย์เป็นศูนย์เลยอ่ะคือกดเข้ามาก็ศูนย์ก็คือแบบหมดหวังอะไรแล้วที่จะทุบที่จะอันเนี้ยเนาะตอนนั้นนะครับผมก็ดราม่ากันแบบนี้แหละ <laughs> นะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็อย่างน้อยเนาะก็ได้1ก้อนนะครับผมแล้วก็ได้ในส่วนของรางวัลที่4เนาะ <laughs> ก็ในส่วนของกบ hyper ซะส่วนใหญ่นะครับผม โอเค ตัวกาชาได้10ใบถือว่าโอเคนะ อันนี้ก็โอเคได้โอ้ได้น้อยป่ะได้2ตัวเอง <laughs> กบดำผมได้2ตัวนะไอดีเนี้ย โอ้เรียบร้อยไอดีที่4นะ ไอรางวัลที่4นะรางวัลที่4ใน2ไอดี2ได้อีกแล้ว <laughs> กบบานเลยนะฮะ กบ hyper นี่แหละ ได้ตัวกาชามาอีกอยู่ เฮ้ย คูณ2เป็น20นะถือว่าได้เยอะนะ อันนี้มันได้ทีละ10ใบอันนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ได้ตัวกาชามาเยอะอยู่ แล้วก็ได้กบดำน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปเปิดต่อดีถัดไปดีกว่า โอเคมาทุบในส่วน ID 3อ่ะลุยเลยนะฮะ <laughs> มาหน่อยละกันนะรางวัลใหญ่ขอร้องโอ้โหยังไม่ได้เห็นแบบแต่ละ ID ของผมได้มาเพิ่มอีก1ก้อนเลยนะ ได้แค่การันตีเป็น1ก้อนให้เองนะสำหรับโอ้โหดาว <laughs> โถเอ้ยดาวตกลุงมันไม่เพิ่มให้ผมสักชิ้นหนึ่งเลยอ่ะเป็น2ชิ้นให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะได้แค่การันตีชิ้นเดียวเองให้ตายสิไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้กบ hyper เนาะ ต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับผม <laughs> โอเคลุ้นต่อครับผมดูที่รอบนี้ได้หรือเปล่าปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม ได้แค่อันเดียวอีกแล้วแล้วก็ได้ <laughs> น่าจะรางวัลที่4แหละนะครับผม ไป ทุบอีกเลยนะครับผม ปั้วเข้าไป โอเค ขนนกนะครับผมเรียบร้อย <laughs> รางวัลที่4นะโอเคนะครับผม กบ hyper เอามา แล้วก็ไอ้นี้ได้มา19ตั๋วกาชาโอเคเลยนะถือว่าก็ได้อยู่ ส่วนรางวัลนี้ก็โอ้ยได้ใบเดียวเองก็คือ ได้แค่10ใบอันเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ โอ้อันนี้ก็ได้น้อย <laughs> โอ้โหอันนี้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะเสียดายเหมือนกัน ได้น้อยไปหน่อยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคมาทุบกันต่อ ID ที่4เลยดีกว่านะครับผมนะ ก็แน่นอนเนาะทุบหมดตามที่ผมพูดไปเลยนะ ลุ้นดูนี้ว่าจะมี ID ไหนบ้างนะที่อาจจะได้รางวัลใหญ่นอกเหนือจากรางวัลที่4นะจากเช่นได้กบ9ดาวอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็น 5,000 รูบี้ก็ได้ <laughs> หวังสูงๆเข้าไปอ่ะดูดิจะผิดหวังหรือเปล่าหรือจะสมหวัง <laughs> ผมก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ ผิดหวังเหมือนกับคลิปวิดีโอที่แล้วนะ <laughs> สะใจเป็นบ้าเลยใช่ไหม <laughs> เปิดไม่ได้เลยเนาะ ID นี่แหละนะครับผม ID 4เลย <laughs> เปิดไปต้องเยอะนะครับผมสุดท้ายไม่ได้นะทั้งลูดี้หรือลูเดียสนั่นแหละแล้วก็ตัวของเซลฟี่ไม่ได้เลย <laughs> โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะมาได้ในส่วนของดาวตกหรือเปล่า <laughs> จะได้หรือเปล่าลุ้นดูดิ <laughs> มาทุบกันเลย ตกใจแล้วปึ๊บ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 ขอดาวตกสีลุง2ก้อนโถเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ได้ก้อนเดียวอีกแล้วตัวเกมมันสุ่มอะไรให้เนี่ยโอ้ เหลือจะเชื่อจริงๆเลยถ้าแบบไม่มีการันตีคือแน่นอนอะคือไม่ได้อะพูดตามตรง คือไม่ได้เห็นหรอกก้อนสีลุงอะ <laughs> โอเคอะทุบไปเลยแล้วกันนะ หรือว่าจะทุบทีละอันไม่ดีกว่าเสียเวลา <laughs> มันได้รางวัลขี้กระตือกอยู่แล้วโอ้นั่นไงวะ <laughs> มาเปิดก่อนเลยเนาะวันที่4เรียบร้อยเลย ไม่ได้ <laughs> กลุ่มเข้าดาวเลยโถ่เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขอตั๋วเยอะๆแล้วกัน อันนี้ได้แค่10ใบเอง อันนี้ได้มาเพิ่มเป็นอีก16ใบโอเค ปึ๊บ อ่ะกบ อย่างนี้ก็ดีหน่อยได้กบดำ5ตัวนะก็โอเคนะครับผมถือว่าได้เลย โอเคอยู่นะ เพราะว่าก็อยากจะเก็บเอาไว้ปั้นพวกตัวเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับผมนะพวก ใช้แบบในตัวของตัวกบดำกบอัลตร้านะครับผม นะฮะ โอเคมาทุบดาวตกต่อ ID 5 เลยดีกว่าอะยังไงเอ่ย <laughs> หุ้ยขอสัก2ก้อนหน่อยได้ไหมก้อนสีลุ้งอ่ะ จัดให้หน่อยดิ ไม่อยากจะเกลือเลย <laughs> เพราะฉะนั้นมาให้หน่อยนะปึ๊บยังไงกดเข้าไปแล้วลุ้นมาลุ้นมายังไง ได้เหอะได้เหอะก้อนสีลุ้ง2ก้อนเรียบร้อย <laughs> ทำไมมันได้ก้อนเดียววะ แล้ว เนาะ ก็ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนก็ <laughs> ได้2ก้อนกันเยอะเนาะก็เห็นน้อยมากอ่ะบางคนได้ก้อนเดียวไม่ใช่สิได้2ก้อนเห็นน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็เห็นแค่ก้อนเดียวแบบนี้แหละโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก้อนเดียวก็ถือว่าได้ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นอยู่ใช่ไหม <laughs> หรือว่าจะกบ hyper บานเนี่ย <laughs> โอเคทบไปเลยแล้วกันนะ ชวบ ได้มา11ตัวกาชาจัดไปโอ้เรียบร้อยรางวัลที่4อีกแล้ว <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม ส่วนอันนี้โอ้ยได้น้อยจังเลยเนาะได้แค่รอบเดียวเองก็เป็น10ใบเนาะอยากได้ไอในส่วนของไอ รอบละ10ตัวกาชาเนี่ยอยากได้สักเยอะๆอ่ะสัก3คูณสักคูณ3อะไรแบบนี้ก็ดีใจนะ ก็จะได้ไป30ตัวกาชาก็จะได้ลุ้นเยอะหน่อย ในส่วนของตัว ranger นะฮะโอ้โหอันนี้ก็ได้มา4ตัวนะ โอเคก็พอได้แหละนะ เฮ้ยแต่ก็เศร้าอยู่ดี <laughs> โอเคได้รางวัลที่4เนาะโอเค ก็ถือว่าได้แหละ <laughs> ได้ก็ได้แหละ <laughs> พูดอะไรมากไม่ค่อยได้หรอกแต่ใจลึกๆมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนบางคนเนี่ยก็ต้องหวังสูงๆอยู่แล้วแต่บางคนก็โอเคไม่เป็นไรเราก็แค่กิจกรรมแจกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่ได้หวังอะไรมากหรอก <laughs> แต่แจกก็คือแจกอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ก็ <sighs> ใจลึกๆก็ทุกคนก็เหมือนกันแหละอยากจะหวังใช่ไหม เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่ของชีวิตจริงอะไรเงี้ย <laughs> รางวัลใหญ่10 ล้านอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ออกง่ายสักทีเนาะ โอเคดวงจะไม่มีก็ไม่มีจริงๆเนาะ โอเคมาทุบดาวตกอันสุดท้ายโอเคดูดิมันยังจะออก1อันอีกหรือเปล่าหรือยังไงกบ hyper อีกนะหรือยังไง ช่วยจะลุ้นในส่วนของยกเว้น ID เอ้ยไม่ใช่ยกเว้นไอ รางวัลที่4หน่อยได้ไหมเนี่ยอยากจะได้รางวัลอื่นบ้าง <laughs> อย่างน้อยก็ขอ3ก็ได้รางวัลที่3อ่ะกบดำอ่ะเอ้ยกบ9ดาวอ่ะมาหน่อย <laughs> เรียกแล้ว มาหรือเปล่าไอดี6ผมเนี่ยโอ้ยตายสิ เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อย ฮึบ อย่า โอ้ย <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ได้แค่ก้อนเดียว ยังไงดีอ่ะ ทุบไปเลยแล้วกันอ่ะ กดครั้งเดียวทุบไปเลยก็ได้อ่ะ ไม่ได้หวังอะไรมากแล้วล่ะ ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะได้กบ hyper แล้วล่ะนะครับผม โอเคปึ๊บ แต่ว่าก็ขอแบบตัวกาชาเยอะๆหน่อยก็ได้ จะได้ไปลุ้น ranger ต่อเนาะ อันนี้ได้มา12เอง ไม่เท่าไหร่เลย โอ้โห ได้กบดำเยอะ ก็ต้องดีใจแหละ <laughs> อ่ะ ได้มา7ตัวก็ดีแล้วแหละนะครับผม โอเคนี่ เป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้โห ได้ แต่ในส่วนของกบ hyper นะ รางวัลที่4นะครับผมนะ โอเค แต่ก็อ่ะ ก็ถือว่าได้แหละเนาะ <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่ารางวัลที่5ผมไม่ได้เลยนะ น่าจะ โอ้ น่าจะได้สักอันหนึ่งเนาะ จะได้เปิดเยอะๆหน่อยในส่วนของตัวกาชาเนาะ เผื่อจะได้ เซลฟี่มาอะไรแบบนี้นะครับผมนะ ปึ๊บ เปิดเล่นสักหนึ่งรอบให้กันแล้วกันไปชุบว้าวเฮ้ยเซลฟี่ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เพื่อจะได้เซลฟี่ได้ ฮัลโหล ได้จริงดิ เอ้า เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย เปิดเล่นๆนะเนี่ย ไอ โอเค <laughs> เฮ้ย เหลือจะเชื่อ โอ้โห เฮ้ย ได้จริงดิ ไอ้นี่ <laughs> เปิดเล่นๆว่าจะแบบอย่างน้อยก็เล่นๆ5ใบไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เอาสรุปได้อันนี้มาเฉยถือว่าก็โอเคเลยนะ ไม่ได้รางวัลอื่นได้มาเป็นตัวเซลฟี่มาโอเคเลยนะครับผมนะ เพราะว่าอะไรเหรอ ผมก็ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นเนาะ รูบี้ผมหายในคลิปเนี้ย ผมจะ on air ก่อน ผมจะลงคลิปก่อนเนาะ คลิปเนี้ย ผมจะลงตอนเช้า ตอนเที่ยงๆนี่แหละนะครับผม เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นตอนโน้นเนาะ แล้วก็อ่ะ อีกคลิปนึงผมจะลงเป็นตอนเย็น ผมจะลงเป็นคลิปสุ่มนะ แต่ว่า คลิปเนี้ยผมลงก่อนเนี่ย ก็คือคลิปสุ่มดาวตก แต่ว่าคลิปตอนเย็นอ่ะ ผมจะลงอีกคลิปนึงเป็นตอน เป็นคลิปสุ่มนี่แหละ ID ที่5 <laughs> ID 5ส่วน ID 6 เป็นวันพรุ่งนี้นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอลุ้นวันพรุ่งนี้ดีกว่านะว่าผมจะเปิดได้อะไรยังไงนะ อันนี้ spoil ก่อนเลยนะ ID 6 <laughs> อันนี้คือเป็นโอ้โหสุ่ม <laughs> ให้ดูนะ <laughs> โอ้โหดีใจอ่ะ คือ ยิ้มออกเลยอ่ะ ตอนนี้คือยิ้มออกยิ้มบานแบบทั้งวัน ยิ้มกว่าแบบรางวัลที่1รางวัลใหญ่ 5,000 รูบี้อ่ะ เพราะว่ามันเป็น ranger ที่เราก็ชอบโวโลโวชอบอะไรแบบนี้เนาะ ก็ นั่นแหละ <laughs> มันออกให้ แล้วมันออกง่ายด้วย โอ้โห เย็ดเข้ โอเคถือว่าได้หนึ่งเรื่องที่ดีเลยอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้โหถือว่าปิดสวยนะฮะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนนะที่เปิดกาชายังหาอยู่เนาะ ranger หรือว่าหาเกียร์เนี่ยก็ขอให้เปิดได้เปิดโดนแล้วกันนะขอให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เกลือกันแล้วกันเนาะสำหรับคอนโบเกิร์ชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่น2นะรอบนี้นะใครมาไม่ทันรอบแรกก็นะครับผมนะก็ขอให้ทันรอบนี้รอบ2แล้วก็ขอให้เปิดได้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้อ่ะเพื่อนๆคนไหนนะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้แนวนี้นะครับผมแล้วก็ ผมก็ขออนุญาตให้เพื่อนๆนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของคนใครสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ โอ้เหนื่อย <laughs>